โรงงานนี้คือถิ่นของเราเอ๊ะปล่อยแมวเหรอ ไม่โดนอีกแล้ว ไม่นะเรายืนห่างเก้าอี้เกินไป วิ่งมามันเช็ดเลือดเสร็จพอดี สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิว skin คนเฝ้าสุสานสุดหล่อดูดี หล่อจัดจัด ในชื่อ skin ว่าอัศวินครึ่งเอลวาซาน มาพร้อมเครื่องประดับพลอนแห่งอึกดาซิลจ้า ชื่อก็ออกเสียงยากเกิน ผ้าคลุมมันบังเครื่องประดับอ่ะ พอเห็นอยู่นะ และต้องขอบคุณเพื่อน 487 มากๆเลย ที่ส่ง skin นี้มาให้เรา น่ารักไม่ไหว วันนี้ก็มาในแบบบันทึกหลังแมทเหมือนเดิมนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ด่านความทรงจำของลีโอเกิดตรงนี้ เกิดซะตรงกลางเชีย เอ๊ะ เอ้าเครื่องนี้น้องปั่นอยู่ งั้นไปปั่นในบ้านเล็กละกัน แต่ในบ้านเล็กนี้ก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะ นั่นไงพูดปุ๊บหัวใจเต้นปั๊บ เราจะเจอคนแรกอีกแล้วเหรอฮันมันมาทางไหนอ่ะ เอ้าอีผีแมวยืนนิ่ง หรือมันยังไง หรือเรารีบขุดเกินไป กูนี่แหละจะรีบใช้พั่วทำไมก่อน โอ้ยฮันมันยังไม่ไล่เลย เอ๊ะ แต่มันเหมือนจะมาแล้วว่ะ เอาสิ อยากจะไล่คนหล่อเหรอจ๊ะ เดี๋ยวจะจุกโชว์ให้ดูเป็นบุญตา ยังไงฮะ ปล่อยแมวเหรอ วายปล่อยแมวว่าวว่ะ อ๋อ ลืมบอกไป คนเฝ้าสุสานเราก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะ พอนานๆจะหยิบมาที ถ้าเล่นเด๋อดายังไงก็อย่าว่ากันนะแก อีผีแมว เอาไง มีปิดหน้าต่างหรือเปล่า เอ๊ะ เอ้า มีคนบิงติดคือ อยู่ๆก็ยืนบิงแบบงงๆ เราก็งงไปด้วย อย่าบอกนะ ฝึกใช้บิงเหรอจ๊ะ เธอบิงว่าวเหมือนฉันเลย เดี๋ยวขอเข้าโรงพยาบาลก่อน อุ้ยแมวสวบขาว่ะ เฮ้ย พูดผิด ไม่ใช่โรงพยาบาล เข้าโรงงาน ถ้าฉันได้เข้าในนี้แล้วบอกเลย ฉันจูกได้3 วัน 3 คืนเลยนะแก เลือกที่จะตามคนหล่อคนแรก ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะ ฮิฮิ โรงงานนี้คือถิ่นของเรา เอ๊ะปล่อยแมวเหรอ ไม่โดนอีกแล้ว สงสารแมวเป้าจริงๆเลยเมื่อไหร่จะได้สวบขาคนหล่อนะ นี่ขุดให้ดูไงเอฟเฟกต์เครื่องประดับ เอ้ามันเปลี่ยนคนว่ะใครอยู่ตรงนั้นระวังด้วยเด้อ งั้นเดี๋ยวเราไปหาปั่นไฟละกันหวังว่าน้องจะจูกได้นะ เย่ใช่เปล่าวะ ทำไมหัวใจยังเต้นอยู่อย่าบอกนะมันยังตามเรามาอีก ฮะนึกว่ามันเปลี่ยนคนที่ไหนได้มันยังคลั่งคนหล่ออย่างเราไม่จบ แล้วเราก็ออกจากโรงงานมาไกลแล้วด้วย ขุดแบบไม่สนลูกใคร เอาดิเอาตีตีโดนเปล่าหุยที่ขุดหมดว่ะ แต่ก็ยังตีไม่โดนเดี๋ยวขอวิ่งไปบ้านเล็กก่อนมีใครปั่นไฟอยู่ไหมโอ้ยแมวสวบขา น้ำหอมอีผีแมวมา หุยน้องมาบล็อกให้พี่ ขอโทษนะน้องโดนตีแทนเลย แล้วมันก็เปลี่ยนไปเอาน้องต่อจุกมันให้ได้เด้อ เครื่องนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วน้องๆที่เหลือก็น่าจะปั่นไฟอยู่เครื่องก็น่าจะทันนะ งั้นขอไปหาเปิดกล่องก่อนเผื่อได้ของไปช่วยน้องเอาน้องโดนตีล้มซะแล้ว โอเคน้องนั่งอยู่ไม่ไกลอ๋อมีคนไปรอช่วยอยู่งั้นก็ช่วยกันให้ได้เด้อ เหลือเครื่องเดียวพี่จะไปปั่นไฟให้เอง น้องช่วยกันได้แล้วเอ้าเครื่องแถวนี้ไม่มีเลยเหรอวะเนี่ยอย่าบอกนะกองอยู่ฝั่งนู้นกันหมด เครื่องก็มากองอยู่ฝั่งนี้แถมน้องก็โดนตีล้มใกล้เครื่องอีก มันต้องมาโซนเครื่องอย่างแน่นอน ไม่เป็นไรเครื่องจะเตรียมแล้วเดี๋ยวพี่จะไปช่วยเจ้าเอง ใส่ มันเอามานั่งตรงนี้จริงด้วย เมื่อกี้เปิดกล่องได้หุ่นมาเดี๋ยวเอาหุ่นไปช่วยน้องละกัน เครื่องก็เตรียมแล้วโอเค มาบักจอยออกมาสิ ไปช่วยหน้าเก้าอี้แบบตึงๆให้อีผีแมวมันดู ไม่นะเรายืนห่างเก้าอี้เกินไปวิ่งมามันเช็ดเลือดเสร็จพอดี ถ้าคนใดคนหนึ่งล้มก็จูดเครื่องเลยเด้อพี่จะมารอเปิดประตู หุยมันส่งแมวเป่ามาแมวสวบขาแล้วมันจะมาหาเราไหมหรือยังไง เฮ้เมื่อกี้อีผีแมวมันสลับ skill อย่าบอกนะมันสลับเป็นพังเครื่องหรือเปล่าวะ ถ้ามันพังเครื่องนี่งานยากมาเยือนเลยนะไหนไปดูสิ อุ้ย Game กระตุกอ่ะเครื่องยังเตรียมอยู่เอาไงดีวะถ้าไม่ไปจุดก็กลัวมันจะพังเครื่อง ดูมันดีมันห่วงเครื่องขนาดนี้แสดงว่ามันรอพังเครื่องแน่นอน แต่ถ้าเข้าไปจุดมันก็มีตาแดงอีกโอ้ยตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะเนี่ย เอาไงดีเอาไงดี มันยืนจ้องเครื่อง ไม่นะ มันทำท่าแบบนี้โอ้ยมันพังเครื่องจริงด้วย ไม่มันเล่นเราแล้ว ไม่เป็นไรน้องๆขายเฟสพี่ไปเลยแล้วก็ไปเปิดเครื่องใหม่ เพราะอีผีแมวมันเฝ้าเครื่องนี้อย่างแน่นอน ไงอีผีแมวคู่ปรับเก่าตั้งแต่ต้น Game คิดว่าตัวเองได้เปรียบแล้วสินะ น้องๆรักษากันอยู่ตรงนู้นจริงๆรักษากันเสร็จจนหมดเลยก็ได้นะไม่ต้องมาช่วยพี่ เพราะถึงพี่จะบินแค่น้องๆได้ออกประตูพี่ก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวนักข่าวมาเหรอไม่นะระวังแมวมันเด้อโอ้ยแมวมันกลับมาแล้วไม่ เอ้าแม่มดมายืนทำหยังอ่ะเจ็บหนึ่งอยู่โอ้ยจริงๆช่วยได้นะแต่น้องไม่ช่วย งานยากแล้วทีนี้ น้ำหอมก็ปั่นไฟอยู่ถ้าช่วยไม่ได้ก็รีบไปซะ เอ้าแม่มดมีสาบสี่เหรอโอ้ยหนอ เครื่องได้เท่าไหร่แล้วมีทางเดียวตอนนี้ต้องรีบจุดเครื่องก่อนที่อีผีแมวมันจะหิ้วนักข่าว เพราะยังไงก็ช่วยพี่ไม่ได้รีบจุดเครื่องซะโอเค เราก็บินไปแล้วหลังจากนี้มาดูน้องๆสิจะมีใครรอดไหม เอ้าแม่มดแอบแซบทำไมอ่ะรีบไปเปิดประตูเด้อฮันมันกำลังไล่นักข่าวอยู่ ทางลับก็อยู่ตรงนี้แต่นักข่าวเอาไม่รอด สงสารน้องเลยรีบเปิดประตูเด้อออกสองก็ยังดี แม่มดกำลังเปิดประตูฝั่งนี้แล้วน้ำหอมล่ะอย่าบอกนะเอาไปรอช่วยกันเหรอ ไม่นะหันมันหมีตาแดงถึงจะช่วยกันได้นั่นไง ก็โดนมันตีทีเดียวล้ม นักข่าวก็ไม่น่าจะวิ่งถึงประตูนะ หวังว่าน้องๆจะรอด อีผีแมวมันกำลังตามแล้ว วิ่งสุดชีวิตไปเลย โอ้ยลุ้นไปกับน้อง น้องกำลังจะเอาลูกกอกมาช่วยบล็อก ลูกกอกช่วยด้วย แต่แมวสวบขาน้องว่า ไม่นะสิรอดบ่นออุ๊ยตีไม่โดน อีผีแมวมันกระโดด อีกนิดเดียวเท่ๆจะถึงประตูแล้ว ยังดีแม่มดออกประตูได้ ออกหนึ่งก็ถือว่าชนะไงเข้าใจเปล่า จบแล้วจ้า เป็นไงบ้างคะทุกคน สนุกหรือเปล่า วันนี้เสียงเราค่อนข้างจะคอแห้งสักนิดหนึ่งนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ